สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ช่วงนี้เป็นข่าวดังอยู่นะในเรื่องของ วงการสงฆ์ ภิกษุนะ เห็นติดติดกันเลยนะ วัดดังๆด้วยนะภิกษุ มีสมณศักดิ์สูงนะเป็นชั้นราชนะชั้นเทพชั้นพรหม อะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นเรื่องราวนะครับของการผิดพระธรรมวินัยที่ร้ายแรง นะที่เรียกว่าปาราชิกสี่นะก็มีเรื่องของการเสพเมถุน นะการลักทรัพย์นะการฆ่ามนุษย์ การอวดอุตริมนุสธรรมนะครับที่ไม่มีในตนเนี่ย นะครับหลายคนก็จะมองว่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะ เป็นภิกษุ โอ้เป็นระดับหลวงพ่อ นะหลวงตาหลวงปู่นะบางท่านเนี่ยอายุเยอะแล้วนะไม่น้อยนะ อายุก็ว่าขึ้นห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนี่ไม่ทราบมีหรือเปล่านะ แต่อายุไม่น้อยแล้วอ่ะคือบวชมา อยู่ในพระเหลืองเนี่ยน่าจะประมาณ สี่สิบ ห้าสิบปีกันแล้วอ่ะนะ ยังปาราชิกได้ นะหลายคนก็โอ้เกิดขึ้นได้ยังไง ก็ต้องบอกก่อนนะว่ากิเลสมันเก่งนะ กิเลสมันหลอกล่อนะชาวบ้านฆราวาสเนี่ย ให้ทุศีล นะไม่อยู่ในศีลห้าได้อย่างไร นะมันก็มีวิธีการหลอกล่อนะครับให้ภิกษุนะ ที่ต้องเคารพในพระธรรมวินัยเนี่ยนะที่จะละเมิดพระธรรมวินัยถึงขั้นปาราชิกได้ และที่สำคัญคือเมื่อปาราชิกแล้วเนี่ย นะคำว่าปาราชิกก็คือเป็นผู้พ่ายแพ้แล้วนะต่อกิเลสนะถ้าเป็น นักรบที่อยู่ในเครื่องแบบก็เรียกว่าตายคาสนามรบเรียบร้อย แต่ภิกษุเหล่านี้ที่ถึงขั้นปาราชิกแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมถอดผ้ากาสาวพัสออกมานะ ก็ยังฝืนอยู่ต่อทั้งทั้งที่ในใจตนเองรู้ว่าปาราชิกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเสพเมถุนลักทรัพย์ฆ่ามนุษย์หรืออวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีตนแล้วเนี่ย แต่ไม่ยอมออกมานะ ทำไมทำไมถึงไม่ออกมาก็กิเลสมันสอนไม่ให้ออกมา เมื่อ ภิกษุเหล่านี้นะเชื่อกิเลสสอน ทั้งที่ตัวเองปาราชิกแล้วไม่ออกมาเนี่ย ก็กลายเป็นอลัชชี อลัชชีก็คือ เป็นบุคคลหน้าด้านนะ นะจริงๆไม่ใช่ภิกษุแล้วนะแต่เป็นบุคคลที่แต่งกายเลียนแบบภิกษุ นะเป็นปุถุชนนะ ที่มีความหน้าด้านแล้วนะจากกิเลสกิเลสมันสอนให้หน้าด้าน เพราะทันทีที่นะกิเลสมันสามารถชนะ นะครับในจิตใจของภิกษุ นะที่กระทำปาราชิกเนี่ย นะก็แปลว่าท่านพ่ายแพ้ต่ออำนาจกิเลสตัณหาในจิตใจละ ในขั้นตอนต่อมานะ ก็ยังไม่ ออกจากผ้ากาสาวพัสอีกเห็นไหมกิเลสมันก็เสี่ยมสอนหลอกต่อไปอีกในขั้นต่อไป นะให้ยังคงความเป็นภิกษุเอาไว้ นะยังให้ผู้คนกราบไหว้นะยังให้ผู้คนมาทำบุญกุศล ไอ้ตัวเองเนี่ยปาราชิกเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยกลายเป็นหน้าด้าน ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ นะไม่มีศีลซะละ ซึ่ง หิริโอตตัปปะศีลเนี่ย นะเป็นทรัพย์ของพระอริยะ ก็แบบว่าภิกษุนะที่ละเมิดนะครับพระธรรมวินัยขั้นปาราชิกเนี่ยไม่ใช่พระอริยสงฆ์แน่นอน แม้แต่ขั้นต่ำเป็นพระโสดาบันก็ยังเป็นไม่ได้นะ ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมแน่นอนที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นเป็นพระโสดาบันเนี่ยนะท่านต้องมีอริยทรัพย์เจ็ด นะคือจะต้องมีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพาหุสัจจะมีจาคะแล้วก็มีปัญญา แต่ภิกษุผู้ละเมิด ปาราชิกสี่ นะครับ อันนี้ก็เรียกว่ามันสิ้น ศีล นะสิ้นหิริสิ้นโอตตัปปะ ก็ไม่มี ก็ไม่มีความเป็น อริยทรัพย์เลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นภิกษุที่ละเมิดนะครับพระธรรมวินัยได้จนถึงขั้นปาราชิก เนี่ยไม่ใช่เป็นพระอริยสงฆ์แน่นอน นะ และพระอริยสงฆ์เนี่ย นะครับก็จะไม่ละเมิดนะสิกขาบทนะครับในข้อปาราชิกแน่นอน เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลามองเนี่ยนะต้องมองให้ทะลุนะ คราวนี้เนี่ย ก็จะมีคำกล่าวนะบอกว่า นะภิกษุเนี่ยนะที่ต้องปาราชิกแล้วเนี่ยนะ ก็แบบว่าภิกษุนั้นเนี่ย ก็จะห้ามมรรคผลนิพพาน นะมันก็มีเหตุมีผลพอสมควรใช่ไหม ภิกษุที่ต้องโทษปาราชิกแล้วเนี่ยนะเพราะว่า ละเมิดพระธรรมวินัยใช่ไหมต้องโทษปาราชิกต้องขาดจากความเป็นภิกษุใช่ไหม ก็มีคำกล่าวว่าเอ๊ะบุคคลเหล่านี้ถ้า ยังฝืนอยู่เป็นภิกษุเนี่ยจะมีโอกาสบรรลุ มรรคผลนิพพานไหมก็ต้องบอกไม่มีทางเลยนะ เพราะว่า มันได้ทำบาปกรรมหนักประการหนึ่งกับ มันไม่มีหิริไม่มีโอตัปปะแล้วก็แปลว่าต่อให้ฝืนอยู่ในบทบาทของภิกษุเนี่ยจะไม่มีความก้าวหน้าในทางธรรมต่อไป พูดง่ายก็คือในชาติปัจจุบันเนี่ย ยังอยู่ในความเป็นภิกษุนั้นแต่ว่าจะไม่มีความก้าวหน้าในเรื่องของอริยสัจธรรมในเรื่องของโลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพานนะ นะก็เรียกว่าบทบทบุญวาสนานะพูดง่ายๆนะ นะเพราะฉะนั้นเล่าสู่ฟังนะใครมีลูกหลานเวลาไปบวชเนี่ยนะต้องรู้ว่าไปบวชทำไม ไม่ได้บวชเอาสมณศักดิ์นะไม่ได้บวชเอายศ พระนะยศ เป็นนู่นนี่นั่น นะไม่ได้บวชเป็นเจ้าอาวาสบวชเป็น ราชาคณะนะเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคนะไม่ได้บวชให้มีสมณศักดิ์นะเป็นชั้นราชชั้นเทพชั้นพรหมอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะ แต่ว่าไปบวชไปเพื่อจะปรารถนาโลกุตตรธรรมนะไปบวชเพื่อจะปรารถนามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นะไปบวชแล้วให้เปลี่ยน นะจาก ความเป็นปุถุชนนะไปสู่ความเป็นสมณะที่หนึ่งพระโสดาบันนะเปลี่ยนจากสมณะที่หนึ่งโสดาบันไปเป็นสมณะที่สองพระสกิทาคามี เปลี่ยนจากสมณะที่สองพระสกิทาคามีไปเป็นสมณะที่สามพระอนาคามี เปลี่ยนจากนะสมณะที่สามพระอนาคามีไปเป็นสมณะที่สี่คือพระอรหันต์ อย่างนี้ถึงจะเป็นความก้าวหน้านะในพุทธศาสนาที่แท้จริงนะตามตามคำสอนพระพุทธเจ้า นะเพราะฉะนั้นใครมีลูกหลานไปบวชหรือแม้แต่ตนเองอย่าไปบวชเนี่ยต้องรู้เป้าหมายกัน นะไม่ได้บวชไปเพื่อจะเป็นเจ้าอาวาสนะไม่ได้บวชไปเป็นเจ้าคณะ นะไม่ได้บวชไปเพื่อยศตำแหน่ง นะแต่บวชไปเพื่อมรรคผลนิพพาน นะบวชไปเพื่อโลกุตตรธรรม นะท่านถึงจะสำเร็จมรรคผลจริงๆงั้นแล้วกลับกลายเป็นว่าไปบวชแล้วได้สมณศักดิ์สุดท้ายปาราชิก แล้วพอปาราชิกเสร็จยังฝืนอยู่ ก็เป็นอลัชชี ไม่มีความก้าวหน้าในทางธรรมใดๆอีกต่อไป แล้วสุดท้าย ก็เหมือนกับว่า ห้ามมรรคผลนิพพาน ไม่มีทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน นะเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีศีลแล้วอ่ะ มันไม่มีคุณสมบัติของพระอริยะอยู่แล้วอ่ะนะ ว่าวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าปาราชิกสี่กับทุศีลห้าเนี่ยมันมาจากรากเดียวกัน ทำไมถึง ห้ามมรรคผลนิพพาน เหมือนกันนะครับถ้า เรานึกถึงนะว่าชาวบ้านฆราวาสที่ทุศีลห้าเนี่ย จะปฏิบัติธรรมยังไงก็ไม่ก้าวหน้า จะปฏิบัติธรรมยังไงก็แล้วแต่ถ้าศีลห้าเนี่ย นะครับไม่ บริสุทธิ์สะอาดนะหรือว่าไม่ตั้งสัจจะที่รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์สะอาดแล้วเนี่ย จะไม่สามารถปฏิบัติธรรมคือเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาให้ก้าวหน้าแล้วไปบรรลุธรรมนะได้มรรคผลนิพพานได้นะ คล้ายๆกันนะเพราะว่าปาราชิกสี่กับทุศีลห้าเนี่ยมาจากรากเดียวกัน อย่างปาราชิกสี่เนี่ยการเสพเมถุนเนี่ย มันก็มีรากมาจากตัวราคะ นะเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นภิกษุแล้วไปเสพเมถุนเนี่ยก็แบบว่า ถูกราคะเล่นงาน จนละเมิดนะพระธรรมวินัยในข้อปาราชิก การเสพเมถุนเนี่ย มันก็เหมือนกับบุคคลที่ผิดศีลข้อสามอ่ะ ชาวบ้านฆราวาสที่ผิดศีลข้อสามอ่ะนะที่ ผิด นะ ประพฤติผิดในกาม นะอย่างคนที่ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ มีชู้มีกิ๊ก นะหรือไป เอาลูกเมีย นะชาวบ้านเขานะโดยผิดศีลผิดธรรมอะลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่า ผิดศีลข้อสาม เห็นไหมมีรากเดียวกันเลยนะมาจากราคะการเสพเมถุนของภิกษุ นะซึ่งละเมิดพระธรรมวินัยขั้นปาราชิกเนี่ยก็มีโทษคล้ายๆกับผิดศีลข้อสามของปุถุชนที่เป็นชาวบ้านฆราวาส การลักทรัพย์ ก็มีรากมาจากโลภะความโลภอยากได้ในภิกษุนะเป็นปาราชิกนะครับการลักทรัพย์เนี่ย สมัยนี้ก็เหมือนกับแม้แต่แค่บาทเดียวเงี้ยนะอยากได้ของเขาแล้วลักทรัพย์มาเนี่ย เป็นปาราชิกสำหรับภิกษุเลยนะ ก็เหมือนกับการผิดศีลข้อสี่ ก็คือการลักขโมย การทุจริตการคอร์รัปชันการได้ทรัพย์มาโดยไม่ชอบ ก็เหมือนผิดศีลข้อสี่ของปุถุชนที่เป็นฆราวาสเลย แล้วก็เรื่องของการฆ่ามนุษย์ใช่ไหมการฆ่ามนุษย์ก็มีรากมาจากโทสะคือโมโหคนเราโมโหมันถึงฆ่า นะเพราะฉะนั้นการฆ่ามนุษย์เนี่ยเป็นปาราชิก นะครับในภิกษุเนี่ยก็เหมือนกับการผิดศีลข้อหนึ่ง ของปุถุชนนะครับในชาวบ้านฆราวาส แล้วก็เรื่องของการอวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนของภิกษุใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปาราชิกข้อหนึ่งนะครับ ก็มาจากรากก็คือโลภะคืออยากได้ลาภยศสักการะสรรเสริญ ก็อวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนน่ะเช่นอวดกันเองและชมกันเองในกลุ่มภิกษุว่าท่านบรรลุธรรมขั้นนั้นขั้นนี้นะท่านได้ฌานขั้นนั้นขั้นนี้เพื่อให้ชาวบ้านฆราวาสที่เป็นคฤหัสถ์เนี่ย หันมาเหมือนกับอุปถัมภ์ค้ำชูอ่ะ นะเอาข้าวเอาอาหารเอาสิ่งของมาให้เยอะๆนะมันมาจากความโลภความหลง นะมันก็เหมือนกับการผิดศีลข้อสอง ก็คือการมุสาไงการโกหก เพราะว่าการอวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีตนเนี่ยคือการโกหก นะการโกหก นะ สิ่งที่ไม่มีก็บอกว่ามีนะสิ่งที่มีก็บอกไม่มีอย่างนั้นคือการโกหกนะตั้งใจโกหก ก็เหมือนกับการผิดศีลข้อสองของชาวบ้านฆราวาสใช่ไหม นะที่เป็นปุถุชนนะที่ชอบโกหกกันนะโกหกเป็นว่าเล่นเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ผิดศีลข้อห้าด้วยนะมันมาจากการที่ ทำให้สติเสียไป นะเนื่องจากว่ามันมีโมหะนะเป็นตัวพื้นฐาน นะในการอวดอุตริมนุษยธรรมนะในตนเนี่ยมันก็มาจากโมหะความหลง คล้ายๆกับการผิดศีลข้อห้านะของชาวบ้านฆราวาส เพราะฉะนั้นจะเห็นไหมครับว่าปาราชิกสี่กับทุศีลห้าเนี่ยมาจากรากเดียวกัน มันภิกษุที่ปาราชิกสี่ นะครับเพราะว่าละเมิดนะปาราชิกสี่แล้วยังฝืนอยู่เป็นภิกษุ ถ้าปฏิบัติธรรมไปมันก็ไม่ก้าวหน้านะมันก็ยาก แล้วก็ไม่มีทางที่จะบรรลุ นะครับมรรคผลนิพพานนะบรรลุธรรม นะในบทของบทบาทภิกษุเลย ก็เหมือนกับชาวบ้านฆราวาสอะที่ทุศีลคล้ายๆปาราชิกเนี่ยผิดศีลข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยศีลไม่บริสุทธิ์ นะผิดศีลอยู่นั่นน่ะศีลทะลุด่างพ้อยศีลทะลุด่างพ้อย ก็ทำให้เจริญสติภาวนา เจริญสติปัฏฐานสี่นะเจริญสมถะภาวนาเจริญวิปัสสนาภาวนาไม่ก้าวหน้า ก็ทำให้ชาวบ้านฆราวาสนั้นน่ะที่ทุศีลผิดศีลห้าบ่อยๆไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ไม่สามารถนะที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมแม้แต่ขั้นต้นเป็นพระโสดาบัน หมายผมถึงบอกว่าไงว่าปาราชิกสี่กับทุศีลห้าเนี่ยมาจากรากเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นภิกษุนะที่ปลงผมออกบวช นะแต่ว่าปาราชิกสี่ นะทุศีลปาราชิกสี่หรือว่าชาวบ้านฆราวาสนะครับที่ทุศีลห้า นะผิดศีลห้าอยู่บ่อยๆนะเราก็ไม่มีความละอายความเกรงกลัวต่อการผิดศีลห้าเลย ไม่ว่าท่านจะเป็นเพศภิกษุ ที่เป็นอารัชชี หรือว่าเป็นเพศของชาวบ้านฆราวาสที่ทุศีลห้า นะครับเป็น ทุจริตชนอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก้าวหน้านะ แล้วจะได้ไปถึงขั้นบรรลุธรรมนะได้ดวงตาเห็นธรรมนะแม้ขั้นต้นเป็นพระโสดาบันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ถึงเล่าสู่กันฟังไงนะแม้สำหรับคนที่เป็นนักปฏิบัติธรรมว่าศีลเนี่ยมีความสำคัญ ทำไม นะพระพุทธเจ้าจึงบัญญัตินะศีลว่าภิกษุเนี่ยเข้ามาเนี่ยต้องรักษานะพระธรรมวินัย นะให้ เขาเรียกอะไรอะละเอียดอะ ครูบาอาจารย์ในที่เป็นพระเถระเวลามีภิกษุบวชใหม่ก็มาถึงให้เคร่งอยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด นะชาวบ้านฆราวาสก็เหมือนกันนะทำไมเวลาจะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องสมาทานศีลห้าและพยายามรักษาศีลห้าเนี่ย ให้บริสุทธิ์สะอาดให้มากที่สุดไม่จงใจละเมิดศีลห้า เพื่อจะเป็นบาทฐานในการเจริญสติภาวนาในการเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา เพื่อจะบรรลุ นะถึงโลกุตตรธรรมได้นั่นเองนะ ศีลจึงเป็นส่วนสำคัญในอริยมรรคมีองค์แปดประการ ถ้าศีลใครไม่ดีเนี่ยนะจะไปหวังบรรลุธรรมนะหวังจะไปถึงอริยมรรคสมังคี ยาก นะมีโอกาส เรียกว่าไม่มีโอกาสเป็นไปได้อะนะเล่าสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้นใครที่ ไม่เห็นความสำคัญของศีลเนี่ยก็ถือว่าพลาดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ